สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ ที่ สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมบรรยากาศริมฝั่งหนองหานนะครับ รับพลังจากดวงอาทิตย์ไปด้วยกัน อืม บรรยากาศยามเช้า ดูคนหาปลา ทุกเช้า อากาศเย็นสบาย สดชื่นนะครับ ตื่นแต่เช้ามาสูดอากาศยามเช้ากันนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี้ อืม รับพลังจากแสงอาทิตย์ชมบรรยากาศฟังเสียงนกเสียง คลื่นเสียงลมแผ่วๆนะครับ ก็ ดูบรรยากาศ ยามเช้า ขอให้ ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้ มีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ สดชื่นสดใส ร่าเริง คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ก็ขอให้มีแต่คนรักคนชอบนะครับไม่มีคนเกลียดคนชัง คุยกับใครใครก็รักใครก็หลงนะครับ อ่าก็ ดูบรรยากาศครับ วิถีการดำเนินชีวิตณลุ่มแม่น้ำหนองหานนะครับ ฟังเสียงนก ร้องจิบจิบจับจับ <laughs> อ่านะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เป็นสมดังคำอวยพรที่ว่าไว้นะครับ อีกสองวันหวยออกอือหือนะครับเมื่อวานก็เพิ่งผ่านพ้นวันเด็ก นะฮะอีกสองวันหวยออกก็ใครฝันเห็นเลขฝันเห็นอะไรก็มาบอกกล่าวกันได้นะครับสวัสดีครับ